สวัสดีครับเรามาชมบอนไซมะขามยามค่ำคืนกันนะครับมะขามต้นนี้อายุการสร้างประมาณ20ปีนะครับ ความสูงของต้นจากขอบกระถางประมาณ3เมตรครับกระถางขนาด2.5เมตรครับตอนนี้กำลังออกฝักนะครับมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับฝักเล็กบ้างใหญ่บ้าง Sim. ตอนนี้กำลังจิดสว่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงเช้ากันนะครับตอนสว่างก็จะเห็นฝักชัดเจนขึ้นนะครับ บนยอดก็มีฝักอยู่หลายฝักครับ <My love. S 1> บนไซมะขามก็จะมีสเสน่ห์ตรงตรงที่มีฝักนี่แหละครับยิ่งต้นเล็กด้วยมีฝักด้วยก็ดูน่ารักนะครับ I dare you to fix me I'm Crossing the line again อยากจะชมไม้ไปชมมาชมได้ที่สวนเรียบของ2บอนไซน,นะครับติดต่อสอบถามโทร0863652225หรือจะแอดไลน์นะครับไลน์ ID lk2. bonsai ครับ หรือจะมาชมไม้ที่สวนตามแผนที่ Google Map นะครับเซิร์ชคำว่าเรียบของ2บอนไซครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ